ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีนะครับจะพาไปตามแนวทาง รัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนลาวพัฒนาออกมืออื่นพี่น้องวันที่สิบสองเด้อ ลาวพัฒนาเพราะว่าวันที่สิบนี่เป็นวันสากล สตรี ของเมืองลาวเนาะเพิ่นก็เลยงดนะครับงดจากวันจันทร์ที่สิบเลื่อนมาเป็นวันที่สิบสอง นะครับพ่อใจดีก็ได้แจ้งไปทั้งกลุ่มแล้วนะครับเนาะ ผู้ใดจะเข้ากลุ่มเนาะพี่น้องเข้ากลุ่มพ่อใจดีเนาะพี่น้อง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่พี่น้องนะครับ ไอ ดี ไลน์ เนาะพี่น้องเนาะนะครับผู้ใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม จะติดต่อมานะครับ ชุด วี ไอ พี ชุดฟันชุดเจาะชุดเน้นพี่น้องนะครับเนาะนะครับ พี่น้องครับ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาของวันที่หนึ่งพี่น้องโอ้สมหวังประทับใจ สุดๆพี่น้องแตกทั้งบนทั้งล่างทุกสำนักทุกอาจารย์เลยพี่น้องนะครับ ให้พี่เรื่องพี่น้องเขาไปเบิ่งย้อนหลังของวันที่หนึ่งมีนาเด้อพี่น้องเด้อของรัฐบาลไทยบามีไผเขามีไผรุดแน่ นะครับ เนาะ มื้อนี้พ่อใจดีก็ติดตาม เอามาฝากให้พี่น้องคือเก่าพี่น้องนะครับเนาะเอามาให้พี่ให้น้องติดตามคือเก่าพี่น้องนะครับเดี๋ยวพ่อใจดีไปใส่วันที่ก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งย้อนหลังของเพิ่นเนาะวันที่ วันที่สิบหกมีนาเด้อ นะครับ วันที่สิบหกมีนาคมนะครับ มีนาคมนะพี่น้องเนาะ มีนาคมนะครับหกแปดพี่น้องนะครับ มีนาคมหกแปดพี่น้อง รัฐบาลไทยเด้อ รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทย นะครับ รัฐบาลไทยปู่มงคลพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งย้อนหลังผลงานของวันที่หนึ่งรัฐบาลไทยปู่มงคลมีผลงานอย่างไห้บ่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งไปพิจารณานำกันเนาะ วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน นะครับ วิ่งล่างเนาะ นะครับ ปู่มงคลวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ ปู่มงคลวิ่งบนล่างพี่น้องหนึ่ง นะครับกับสองพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของปู่ ก่อนจะไปจับคู่เนาะเดี๋ยวขีดเส้นใต้ สีแดงจึงครึ่งแต่ก็สิไปเบิ่งย้อนหลังของปู่เบิ่งผลงานของเพิ่นเนาะ ว่าผลงานเพิ่นเข้าหรือหลุดพี่น้องนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะ นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแนวทางของปู่มงคลสกอนพี่น้องกับรัฐบาลไทยย้อนหลังพี่น้องของงวดประจำวันที่หนึ่ง พี่น้องครับงวดประจำวันที่หนึ่ง นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเด้อพี่น้องเอาเบิ่งกันคักๆเดี๋ยวซูมให้ นะครับงวดวันที่หนึ่งพี่น้องนะครับ หนึ่งมีนาสองห้าหกแปดเด้อพี่น้องเด้อ ปู่มงคลวิ่งบนล่างสี่กับแปดมาเบิดเลยกับแปดกับสี่พี่น้องนะครับแปดกับสี่มาบนมาล่างเลย นะครับ สุดยอดพี่น้องบ่ธรรมดานะครับมาทั้งบนมาทั้งล่าง นะครับสายวิ่งสายหลุดเนาะ นะครับ จับคู่กับแตกพี่น้องจับคู่แตกสี่ห้าแต่ออกหาสี่พี่น้องแต่ออกห้าสี่ล่างเด้อ นะครับ จับคู่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด แปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าพี่น้องแนวทางออกแปดเก้าสี่ แปดเก้าสี่พี่น้อง นะครับ เลขล่างออกห้าสี่พี่น้องแต่ของปูมีตัวกับ สี่ห้า แต่ว่าตัวรูดตัววิ่งพี่น้องเอ้ยมาทั้งบนทั้งล่างเลยสี่ พี่น้อง นะครับ บ่ธรรมดา นะครับแนวทางของปู ให้พี่น้องติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะนะครับให้ปูกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเนาะเดี๋ยวพ่อใจดีสิไปจับคู่ให้พี่น้องพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าปูเพิ่นเอาหยังให้เนาะนะครับ จับคู่ปู่มงคลเด้อนะครับจับคู่กันเลย หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม นะครับ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดพี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่มงคลพี่น้องจับให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณากันนะครับ มักก็ค่อยจัดได้พี่น้องเด้อขัดก็ค่อยผ่านแนวทางมีเขามีหลุดได้พี่น้องอยู่กับดุลพินิจของน้องพี่น้องสิมักตัวใดได้ค่อยก็จัดได้พี่น้องเด้อนะครับ ชุดที่สองพี่น้องเอ้ยชุดที่สองเนาะ สอง หนึ่งพี่น้อง นะครับ สองสามพี่น้อง อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาตัดสินใจนะครับพอจะดีก็เอามานำเสนอแค่เป็นแนวทางนะครับ แค่เป็นแนวทางให้พี่ให้น้องซื้อๆครับสอง หก นะครับ อยู่กับจิตใจพี่จิตใจน้อง ที่สิพิจารณา อีกทางหนึ่งว่ามักหรือบ่มัก นะครับเนาะ เอาพี่น้องจับคู่ให้เสร็จสับเรียบร้อยของปู่มงคลพี่น้องนะครับเนาะ นะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานนะครับ พ่อใจดีเอามานำเสนอเป็นแค่แนวทางนะครับ นะครับพี่น้อง พี่น้องครับวันที่ วันที่สิบหกมีนาสองห้าหกแปดรัฐบาลไทยปู่มงคลเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผลงานก็เห็นของเพิ่นแล้วล่ะ วิ่งบนล่างหนึ่งกับสองพี่น้องจับคู่ให้หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดพี่น้อง สองหนึ่งสองสามสองหกสองเจ็ดพี่น้อง จับคู่ชุดเต็มให้เรียบร้อยให้พี่น้องพิจารณาเด้อพี่น้องแคปหน้าจอแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ